สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดู Civic FC สุดเท่คันนี้นะคะ สวยมากๆ สีดำเงาแวบเลย คันนี้เป็นตัว EL นะคะ ตัวท็อปปี 2017 ค่ะ ข้างในสวยมากนะคะ นี่ค่ะ เบาะสีครีม สติกเกอร์ที่หน้าจอนี่ยังไม่ลอกเลยนะคะ ใหม่มากๆ นี่ค่ะ scuff plate เนี่ยค่ะ ยังไม่ลอกสติกเกอร์เลย ไมล์แค่10,000เดียวเองนะคะคันนี้ อันนี้เล่มคู่มืออยู่ในนี้ค่ะ ครบถ้วน สวยงามมากๆ Civic นี้เป็นอะไรที่ขายดีมากๆนะคะ นี่ค่ะ กลิ่นด้านในนี่ยังใหม่อยู่เลยนะคะ สครับเพจทั้ง4อันไม่มีอันไหนลอกเลย ป้ายทะเบียนที่ไม่มีเพราะว่าลูกค้าท่านเดิมเอาป้ายคืนนะคะ เดี๋ยวยังไงพอจดได้เลขใหม่ปุ๊บเดี๋ยวเราจะเอามาใส่ให้นะคะ อันนี้รีบเอามาอัดวิดีโอให้ก่อนสวยมากๆนี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเปิดลงมาได้นะคะ นี่ค่ะ มีที่วางแก้วอยู่ สะอาดสวยงามมากค่ะฟิล์มเป็นฟิล์ม Hi-Kool นะคะ อยู่ในกล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนี่ค่ะ Hi-Kool นี่ค่ะ อันนี้เป็นกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมท เบาะด้านข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงสตาร์ทกันดู นิ่งมาก ไมล์แค่18,000เท่านั้น น้อยขนาดนี้หาไม่มีแล้วนะคะ มี Cruise Control อยู่นะคะ ตัวนี้แล้วก็ Push Start นี่ค่ะ มีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงอยู่บนหน้าจอนะคะ อันนี้ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นมาก ฉ่ำเลยค่ะ มีแอร์ออโต้อยู่นะคะ Home เนี่ยใช้งานได้ปกติ สักครู่นะคะ เราจะกลับไปหน้า FM ยังไงนะ นี่ได้แล้ว นี่ค่ะ ขออนุญาตนะคะ พอดี ก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้รุ่นนี้ นี่ค่ะ แต่ใช้งานได้ปกตินะคะ นี่ค่ะ ปุ่มปรับเพิ่มลดใช้ได้ทุกปุ่มเนาะ อันนี้เปลี่ยนช่อง เปลี่ยนโหมด นี่ค่ะ ได้หมดเลยเนาะ เกียร์ออโต้นะคะ มีโหมด Econ อันนี้เป็นเบรกมือ นี่เบรกโฮนะคะ สวยงามมาก โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องกันนะคะ นี่ค่ะ ตัวพลาสติกตัวนี้ยังไม่ลอกออกเลยนะคะ แต่นี้ลอกแล้ว แต่ก็สะอาดสวยงามไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นเนาะ ไฟใช้งานได้ทุกดวงนะคะ ปกติ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะคะ นี่ค่ะ ห้องเครื่อง สะอาดสวยงามมาก รถไม่มีโดนเลยนะคะ แผ่นสติกเกอร์ยังอยู่ครบเนี่ยค่ะ จากโรงงาน ตรงนี้ให้ดูหัวน็อตเลย นี่ค่ะ ไม่เคยขัดเลย สวยมากๆ เดี๋ยวค่อยไล่ดูนะคะ สภาพอย่างนี้นี่ยังกับป้ายแดงเลยนะคะ สวยมาก อันนี้เป็นคราบสกปรกนะคะ แต่ว่าไม่เคยขัดเลย สวยจริงๆ ไม่แค่10,000เดียวเองนะคะ มาไวไปไวแน่นอนซีวิคคันนี้ เดี๋ยวไปดูฝาท้ายกันบ้างนะคะ นี่ค่ะ ด้านหลัง ให้ดูเลย อันนี้ของเดิมหมดเลยนะคะ ไม่เคยขัน ซีลเลอร์เดิมโรงงานหมด นี่ค่ะ ด้านล่าง ตัวนี้มียางอะไหล่อยู่นะคะ พร้อมอุปกรณ์แม่แรงครบ ขออนุญาตยกไม่ไหวนะคะ พอดีมันค่อนข้างหนัก ซีลเลอร์เนี่ยค่ะ ของสีเดิมของสีครีมหมดเลยนะคะ ของเดิมโรงงาน ค่ะทั้งสองฝั่ง รถสวยมากนะคะ ใครสนใจคันนี้รีบจองเลยนะคะ ราคาแค่ 729,000 บาท เมื่อเทียบกับป้ายแดงแล้วนี่คุ้มมากๆ ซื้อคันนี้ไปนี่อย่างกับได้ป้ายแดง สนใจรีบมาจำเลยนะคะ สวัสดีค่ะ